สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาขั่วไก่ อันนี้เป็นตะไคร้ มีตะไคร้ แล้วก็ข่า แล้วก็กระเทียม บักพริกแห้งนะคะ แล้วก็น้ำมัน เราก็ผัดก่อน ผัดก่อน ทุกคนค่ะ พอเราผัดให้หอมแล้วเราใส่ไก่ลงไป แล้วก็คนให้มันแบบ ให้ไก่มันสุกก่อนนะคะ โอ้ กระทะแบบ เราใส่น้ำลงไปนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือ บ่รู้ว่าเขาเฮ็ดจั่งซี้บ่ แต่หนูอยากเฮ็ดแบบนี้ เพราะว่าหนูมักกินผัก ใส่ผักเยอะๆ ใส่มะเขือลงไป ใส่ผงปรุงรสค่ะทุกคน น้ำตาลค่ะ น้ำมันหอยค่ะ เขาใส่บ่ บ่รู้ แต่ข้อยใส่ ทุกคนค่ะ เราจะใส่น้ำปลาลงไปนิดนึง ไม่ใช่อะไรนะ บางคนอาจจะบอกว่าใส่น้ำปลาแล้วมันคาว ไม่ชอบอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่เราชอบอะ เราว่ามันหอม ว่ามันหอมเราก็จะใส่นิดนึงนะคะ พอมันหอม แล้วก็ซิมเบิ่ง ออกนัวๆ นิดนึง ได้แล้ว พอได้แล้วนะคะ เราก็จะใส่ผักลงไป นี่ มียอดบวบ ยอดบวบ ผักใส่สองสามยอด ดอกแค ดอกแคนะคะ ไม่ใส่หมดหรอก เดี๋ยวมันจะขม โอเค แล้วก็คน คนก่อนนะ เดี๋ยวคนไม่ได้ ใช้มือเดียว ทุกคน เราทำผัดนะ เราไม่ได้ทำอ่อมนะ <laughs> ถึงหน้าตามันจะเหมือนอ่อมก็เถอะ น้ำมันเยอะ นี่ดู น้ำเยอะไม่พอ ผักเยอะด้วยนะ เราชอบอะ เราชอบผักเยอะๆ อะ ไม่ค่อยขมเท่าไหร่ ต้องมีแบบใบอันนั้นมาอีก ใบอะไรนะ ใบ เออ ช่างมันเถอะทุกคน อ่ะ ใส่อันนี้ ใบกะเพราลงไปเพื่อความหอม เป็นอันเสร็จสิ้น ตักเสิร์ฟได้เลย <laughs>